เท่าไหร่วิ่ง
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมพร้อมแล้ว
เท่าไหร่วิ่งครับ
แป๊บนึงเฮ้ยใจเย็น
มาแล้ว จิตตกควบเลย
ใจเล่นนะ
ตั้งใจไหม
รับคนเอา มารับอะไรตรงนี้
ไอ้ยิงผีดิยิงอยู่นี้ยิงอยู่นี้
ผียิงผี
หนีก่อน
พอนับศูนย์เริ่มครับโอเคศูนย์เริ่ม
เย็ดแม่สิบ
โหสิบเลยเยอะ
ไอ้เบียร์ตกอีกแล้วอ่ะ
เออช่างมัน
ยิงผีหน่อย
เออ
สี่แล้วสามแล้วสามแล้ว
สองแล้ว
เต็มที่แล้วเต็มที่
กูวิ่ง
ไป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 
เอา
เอาไว้เอาไว้
กูวิ่งก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
มองรถแดงให้หน่อยโอ้ยเอเพสตกว่ะ
เต็มที่ไว้เต็มที่ไว้
พี่แจ็คมีไม้ตีผีป่ะ
มีมีมี
ข้างในมันไม่ลั่นมาเลยวะ
สไนอยู่ขวาไปเลยเร็วสไนจุดเริ่ม
โดนกูบอกเลยว่าโดนกูรอดแล้ว
รถแดงรถแดงมีไหม
อ้าวผมรอดแล้วโดน
ไปดูรถแดงเต็มเช็ครถแดง
เฮ้ยรถแดงเหมือนมีนะ
รถแดงรถแดง
พี่วิ่งชิดตู้ไฟดิพี่วิ่งชิดตู้ไฟ
ล็อกล็อกให้ดูหน่อยพี่แจ็ควิ่งตีตู้ไฟ
เวลาอีกเยอะเวลาอีกเยอะ
ใจเย็น
หลังบ้านสปริงเหมือนมีเลยวะ
เบียร์
รถต่ำมีตัวหนึ่งผีวิ่ง
รถแดงอ่ะแบบ
รถแดงเช็คให้กูด้วยนะเดี๋ยวกูโดนยิงตายงานเข้าเลย
รถแดงมีโอ้ขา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 
กระตุกเลยสัตว์เลย
โอ้ย
รถเกิดแน่
รถแดงไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจติวเช็คไม่ทัน
มันเออใช่มันเช็คไม่
พี่วิ่งไปข้างนอกดูให้แป๊บนึง
ลองโดนเวียด
เบียดอยู่ซ้ายขวา
มาร์เก็ตมีหน้ามาร์เก็ตมีหน้ามาร์เก็ตมี
เบียดซ้ายขวา
ไม่น่าจะขวามันยังไม่เห็นออกมาเลย
ถ้าวิ่งเพื่อติววิ่งขวาออกดีกว่าซ้ายมันเปิด
รถแดงมีไหม
ไม่ไม่ติวเช็คไม่ทันอ่ะติวเช็คไม่ทันอ่ะประเด็นเลยอ่ะ
ต้องเสี่ยงไหมต้องเสี่ยงเวลาเอาระเบิดปลาไปเลยไหม
ปาไปลูกหนึ่งให้มันโดด
รถแดงรถแดงไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะแต่กูเห็นเหมือนขามัน
ลองยิงดิ
มึงไอ้ชิกกี้มึงเงยเงยจอสุดแล้วมึงแงนดูตีนดิโหป่ะ
เฮ้ยไม่ได้หน้ามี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 กูไม่แน่ใจกูเห็นเหมือนขาเดิน
มึงปาระเบิดไปลูกนึงเดี๋ยวผีวิ่งเข้าเองอ่ะ
เออเราปาระเบิดไปก่อนดิลูกนึงเช็คก่อนดิ
ใครใครจะใช้อ่ะ
แล้วเราคอยดูำผมต้องใช้รั้วต่ำ
กูต้องใช้รั้วต่
น้ำมาเก็ตปาไปดิน้ำมาเก็ตใช้อะไร
ติวติวมีแฟดนะ
แฟดเหรอไอ้แจ็คกี้
ำไม่เอาดีกว่า
ไอ้เตียวไปแทนที่แจ็คกี้เหรอแจ็คกี้ปา
อะไรผมไม่มีผมมีระเบิดแฟด
แฟดโอ้โหมาเยอะเหรอ
เอาเอาเลย
นั้นก็ให้พี่แช็คปาแฟดไปเลย
ไอ้กี้มาแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เก็บ
ไม่ไม่ผีมันไม่
ถอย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 
ผีมันไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปไปเช็ค
ดันเลยไหมดันเลยไหม
ไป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 
ไป
ไม่กูไม่เห็นสไนวะ
ข้างเลสมีตอนนั้นอยู่ข้าง
ตามที่แล้ว
กูเปิดนะกูเปิดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีวิ่งผีวิ่ง ผีวิ่ง
เฮ้ยผีวิ่ง
แป๊บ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 
ดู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 
ไม่มีไม่มี
รถแดงมีรถแดงรถแดงมีรถแดงมีเห็นขาแล้ว
เฮ้ยเราวิ่งกลับ
กลับกลับไปเซตระเบิดกลับไปเซตระเบิดกลับไปกลับไป
เอาเซตระเบิดรถแดง
เซตตรงไหนพี่เซตตรงไหน
รถแดงมี
กะเอากะให้มันลง
เอาทำไมผีวิ่งผ่านอ่ะ
เออกูถึงบอก
เนียนหรือเปล่ามันนั่งแบบนั่งแบบไม่ขยับ
เฮ้ยรถแดงก็รถแดงมี
เซตเซตรอบนี้เราออกขวาไปเลยดีกว่าเซตรอบนี้เราออกขวาเลย
เนี่ยนั่งนั่งตรงนี้ไหมนั่งเลยสุดเลยไหม
อ่ะโอเค
มามาพร้อมแล้ว
ใช่
มาใครก็ได้นับหน่อย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งแล้วปลา
หนึ่งแล้วปลาหนึ่งสองสาม
ออกขวาเลยออกขวาเลย
ไม่ลง
ออกขวาออกขวาออกขวา
ไม่เห็นมีเลยเฮียกูว่าไม่มีหรอก
เออไม่มีว่ะ
ไปเอาขวาไป
safety first รู้จักว่า safety first
ออกขวาออกขวา
เสียระเบิดไอ้สัส
รั้วต่ำก็มี
รั้วรั้วต่ำมามี snipe แน่นอน กี้เห็นมันโดด
ออกไหม
พร้อมแล้วมันน่ากลัวหมดอ่ะ
ยังไง
ให้ติวปลาแฟดไปรถพยาบาลไหม
ปาแฟดมา
ไม่ต้อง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 มันเปลืองไปแล้วรอรอไว้รถต่ำ
เหลือสามนาทีเหลือสามนาที
ไปเร็ว
สามนาที
พี่เบียร์พี่เบียร์นำไปหน่อย
กูเปิดกูเปิดแล้วเอาเอาเอา
ไปไป
สามนาทีแล้วเจน
ระวังข้างข้างเลสข้างอะไร
เออดูอยู่
มีป่ะมีป่ะ
ไม่เห็น
ไม่มี
มันไม่ยิงกูเลยวะ
ไม่มี
กูบอกแล้วไม่มีไป
เอาเช็คเช็คได้บ้างแต่ข้าง market มี
เฮ้ยใจเย็นนี่อย่าอย่าลุยเดียวดิ ทำไมไม่ทำตามแผน
เปิดมาเปิดมาเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บแฟน
ออกหลังบ้านเลยเร็วๆเวลา
รั้วต่ำมี
ฟังฟังเหลือสามนาที
ล็อกในบ้านคนนึง
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีข้าม market อ่ะ
ยิงโล่ยิงโล่ให้ติวออกได้ป่าวะติวไม่อยากโผล่เลยอ่ะ
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยฟังฟังเวลาบีบแล้วเวลาบีบแล้ว
เอาเลย
เออไม่เป็นไร
ออกซ้ายออกซ้ายไป ออกซ้ายไปออกซ้ายดิ
มาดิงดิงนี่
น่ะมันถอยไปแล้ว
โอเคกูเปิดนะกูเปิดโล่นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมล็อกให้
ไป
ติวเข้า market กดดูกดดู
ตัวสองตัว
โอ้โหเย็ดเป็ด
ไอ้เกตรอมันรอมันกระโดดดีกว่าอย่ามาพี่เดี๋ยวพี่เล่นให้
สองนาทีแล้วสองนาทีแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ first แน่นอนลองก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งกูได้
เออท่านนายอยู่ตะข่ายโพสท่านนายอยู่ตะข่ายโพส
ถอยถอยถอยได้ถอยได้ถอยได้กูดูให้ถอยถอยมาถอยมากูเองกูจัดการเองกูจัดการเอง
ถอยมา
กูเองกูเอง กูจัดการเอง
ขวาเดี๋ยวผมดูขวาเดี๋ยวผมดูขวา
บอมจัดการให้ด้วยนะ
สนายอยู่ตะข่ายโพสเดี๋ยวพี่อยู่รถแดงเอง
พี่แจ็คพี่แจ็คถอยกำแพง
อะไรนะ
ถอยกำแพงถอยกำแพงกูเลยถอยไปกำแพงกูเลย
เออใจเย็นใจเย็นไม่ต้องโดนเฟิร์สใจเย็นได้เฟิร์สแล้ว
กูเลยถอยไปกูเลย
เงียบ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 ก่อนใจเย็น
แฟดเหรอมันแฟด
เออมันแฟดมันแฟด
บอมดูให้พี่ด้วยนะบอม
พี่บอมพี่บอมฟังตีบัตเตอร์เดี๋ยวเขาจะไปออทางพี่แจ็คนะช่วยพี่แจ็คด้วย
พี่อยู่รถแดง ได้อยู่ มาแล้วกำแพงบราซิลตัวหนึ่งรถไหน
เออเออเดี๋ยวมันวิ่งมาทางนี้กูกูหลอยได้
เอ้าเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไม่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 อย่าตายนะอย่าตาย
โอ้โหอะไรวะใครวะ
บอม
บอม
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ดูไร
ดีสุดแล้วดีสุดแล้ว
เวลา
เฮ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยอย่าล้น
ในเลสในเลสในเลสมี
เขาจะเอามาร์เก็ต
หน้าหน้ามาร์เก็ตมา
ตายหนึ่ง
เฮ้ยกำแพงบราซิลจะวัดไอ้สัตว์ตายไปดิ
ไอ้เหี้ยตอนไหนของกูไอ้สัตว์อย่าอย่า อย่าเลยกูอยู่ไหน เฮ้ยกูอดได้ทนายเว้ย อ้าวเหรอโอ้โหสัตว์เซ็งเลย จองไว้ก่อนได้ไหม
เก็บเป๋าเก็บ
เฮ้ยฟังฟังฟังเราบอกกันแล้วนะว่า
ซ้ายไม่ออก
อ้าวซ้ายไม่ออก
ซ้ายไม่ออก
เอาแล้ว
กำแพงบราซิลมันร้อน
ขวาหมดหมดเลย
เอาแล้ว
ดักที่เดิมดักที่เดิมดักที่เดิมกูข้างอู่ข้างอู่ข้างอู่
มันโดด โดดมีคนโดดดูเวทเดอร์สไนโดดดู เดี๋ยวน้ำมันยังไม่มีเดี๋ยววิ่งรถแดงใช่ไหมตัว
เออ
เฮ้ยหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงผีหยุดยิงผี
หยุดยิงผีเหี้ยผีก็ตกเลยสัตว์
ดูดิดูคนนี้มัน
เฮ้ยขวาผีวิ่งขวาผีวิ่ง
ขวาเยอะ
เฮ้ยใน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  market
กำแพงบราซิลอย่างเยอะกำแพงบราซิลอย่างเยอะแล้วตอนนี้ กำแพงบราซิลโดดเต็มเลย
เฮ้ยดูใน market นะเดี๋ยวมันออกมาปาดผม
เดี๋ยวไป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 
โอ้กำแพงบราซิลเยอะว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไว้
เฮ้ยไอคนตรงนั้นอ่ะกูเล่นเองมา หลังกำแพงอ่ะกูเองกูเอง ดูให้
คานไปได้ไหมบอมคานดีกว่า บอม
ไอจุดเนี้ยมันจะโดนกำแพงบราซิลยิง
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่เบียร์เอากับเขาด้วยเหรอพี่
เออ
กำแพงบราซิลเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่อินไง
โถ่เอ้ยกำแพงผมดังเลยเนี่ย
ดังที่ไอ้พูดเอง
ตายหนึ่ง
สวย
สวยสวยจบจบจบ
เงียบหน่อยเงียบหน่อย
ตอนนั้นอยู่เกิดบอม
ผมเห็นแล้ว
เฮ้ยขวาบุกขวาขวาขวาจะวิ่งมา
เออจะปาดได้ ได้ แล้วโดนกูแน่นอนกูเนียน
บอมบอมดูสไนไว้บอมกูจะไปช่วยเพื่อนบอมดูสไนไว้
ลืมแล้ว
แชร์อยู่แล้วเดี๋ยว
ไม่ต้องมาพี่ปล่อยเลยผมได้แล้ว
แชร์เอาเลยนะมันกระจุกอยู่
เออเออใจเย็นมันยังไม่มี
กระจุกตรงนั้นอ่ะ มี
ตรงตู้ไฟมีตัว
มันปาแฟดมาปาแฟดมาปาแฟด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 
เฮ้ยมันโยนระเบิดมันโยนระเบิด
เล่นกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันบุกเข้ามาฝั่งกำแพงมึงยิงเลยนะกำแพงฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวกูยิงฝั่งนี้ให้ถ้ามันเข้ามาฝั่งเนี้ย
ตรงตู้ไฟมีตัวหนึ่งตู้ไฟเนี่ยตรงตัวนี้มีตัวตู้ไฟเข้ามาเก็ต
หน้าน่ะมันอยู่กำแพงขาวพี่แช็คเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นกำแพงเขาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรมันโดดอยู่เนี่ยเห็นไหม
เห็นกูเห็นกระโดดอยู่น่ะ
สองตัวสองตัว
กูไม่เห็น
มันจะโยนระเบิดมันจะโยนระเบิดมันโยนระเบิดไปแล้ว
เออมันจะระเบิด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
รอรอรอ
ไม่โดนไม่โดนไอ้เชี่ยมันจะตื่นเต้นอะไรวะ
บอกว่าโยนระเบิดไปแล้วโอ้
ผมปาแฟดไปหามันนะผมปาแฟดไปหามันนะ
เออปลาดักไว้ปลาดักไว้
เออ
หันหน้าหนีหันหน้าหนี
ผมรอมันบุกนะผมไม่บุกไปนะ
ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกใจเย็น
ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุก
โอเคโอเค
ได้เฟิร์ส
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ผมผมเหมือนมันไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงเนี้ยผมจะใส่
เออปล่อย
สไน
มันเลยไหม
มันปล่อยมันปล่อยมัน
สไนสไนเหมือนจะไปขวาว่ะ
เนี่ยผมยิงได้นะแต่ผมไม่ยิงผมเนียนไว้
ไปอยู่เฉยให้ผีวิ่งนะ
เอออยู่เฉยไม่ต้องวิ่ง
เออเออ
ผีห่างกว่าพี่
เดี๋ยวสี่นาทีแล้วเวลาบีบแล้ว
ตายหนึ่ง มันตายมันตายกี่ตัวนะ
หน้าอู่ตัวหนึ่งหน้า
สองสอง
พี่
ไม่ต้อง
อู่
พี่แจ็คพี่แจ็คฟังติวกำแพงขาวล็อกให้ติวติวจะวิ่งไปเล่นกำแพงไม้ไม่งั้นผมจะช่วยอะไรพี่ไม่ได้
แลกไม่ต้องแลก ไม่ไม่ติวติวติวพี่ขอพี่ขอพี่ไหวพี่ไหวเชื่อพี่เชื่อพี่ มันจะมาแล้วติวมันจะมาแล้ว
หน้าอู่ตัวหนึ่ง
มันจะมามันโดดดูอยู่
กีดฟังถ้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัวเนี้ยผมยิงได้ชัวร์ๆเลยเอาไหมให้ผมยิงไหม
กระโดดเข้ามาข้างใน
เอาชัวร์
ผมปล่อยผมปล่อยปล่อยปล่อย
เอาให้ตายนะ
เอาเลย
รอรอรอ
ถ้าเอาให้ตายนะ
รอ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 
ผมเนียนเนี่ยมันไม่รู้เนี่ยมันออกมาแบบเยอะมากเลย
เออเออเออ
ถ้าเอาเออเอาเอา
ผมรอมัน
รอรอรอ
เอาให้ตาย
สไนไปไหนวะ
เอาเวลาเหลือผมจะบุกเลย
เวลาเหลือนิดเดียวแล้ว
ถ้าผมเสียคนเดียวไม่เป็นไรหรอกมาได้สองละ
ถ้าเองไม่ไหวกระโดดกลับมากำแพงในนะเดี๋ยวให้พี่แจ็คเขายิงทางมันให้
สไนหายไปแล้ว
เออ
สไนสไนอยู่กู
ตรงไหนพี่
มาอย่างงี้มาอย่างงี้มากำแพงอ่ะมันโดดโดดอยู่เนี่ยถ้าอยากเอาก็แปะเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หลังหลังกำแพงนู้นอ่ะมึงมาอย่างงี้ดิ
เจอแล้ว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 
แม่งกระตุกตรงนี้วะ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังนะมันอยู่ตรงกำแพงขาวอ่ะ
เจอแล้ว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 
เออ รอมันเข้าอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูผิดนะเนี่ย
มันตายกี่ตัวสอง
ตายสองอ่ะ
เออกระตุกกระตุก
สามนาทีแล้วเดี๋ยวมันลุกแล้วเดี๋ยวมันลุกแล้ว
กลับกลับไปหลังอู่แล้วกลับไปหลังอู่แล้วเรา
เดี๋ยวเสร็จแล้วเต็มตัว
มันจะแลกคืน <coughs> ใจเย็น
เออจะแลกอยู่แล้วใจเย็น
จะแลกตอนท้ายนั่นแหละ
อืม save save ไว้
มันไปหลังอู่
กลับแล้วกลับแล้วมันกลับแล้ว คือไม่ได้อย่างนั้นเออมันไม่บุกก็
มันปาระเบิดมาย่างวะ
ช่างแม่ง เด็ก เด็กปา ปามาสองลูกปาปามาลูกนึงปามาลูกนึงปาแฟดมาลูกนึง เหลืออีกห้าคนอ่ะมันเหลือระเบิดเหลือห้าคน
ระเบิดเห็นไหมผมโยนอยู่ตรงนั้น
สไนเจอแล้วสไนมาตรงปูนมาตรงรถต่ำมา ปฏิเสธ เอ้ยไม่ใช่สไนเอเอ็ม
ข้าง market มีใช่ไหม
ก็สไน
ใครตาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอมตายบอมตาย
ตายตาย ตายตายตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมาอีกแล้วขวาขวามาที่เดิมละขวามาที่เดิม
เออดูขวาไว้หน้าอู่เข้าบอกนะ
ดูอยู่
เออ
ขวามาที่เดิมนะพี่เดิม
เหลือสองนาทีละสองนาทีกว่า
ใจเย็นใจเย็นสาม
ใจเย็น
ตู้ไฟตัวหนึ่งตู้ไฟตัวหนึ่ง น้ำแก้ตัวหนึ่ง
ระวังช่วยพี่แจ็คช่วยพี่แจ็คด้วยช่วยพี่แจ็คด้วย
กูเองกูเองไว้ใจกูไว้ใจกู
โอเคพี่โอเคพี่เดียวผมไม่ดูนะ
เออ
ในมาแล้ว
เนี่ยขวาสอง ขวาสอง
ยิงผีให้หน่อยดิ กูยิงเองก็ได้วะ
มาแล้ว
ไป เอาเกม เกมหมดแล้วเกม
ไม่เอาไม่แลกดิเฮ้ยไปยืนจุดเดิมไปยืนจุดเดิมกูเองเดี๋ยวกูจัดการเอง
จบแบบนี้กูวิ่งสุดๆตายสี่เก็บไปสี่
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เออ